สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้อง มื้อนี้เนื้อเสืองามเลยครับ ตับ อู้ แจ่วพุ้นนะ โอ้ ตัวดีขนาด มา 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 มีว่าหลายใหญ่ห้างครับ จวดก่อนคำแรก อู้ เนื้อเสือก่อน เสือกรอบครับนี่ นะครับ โอ้ งามเลย วางไว้ก่อน มา เอาตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ เอามา ขอโทษขออภัยบ่กินดิบ โอ้ เหนียวคัก ยกถ้วยเลยพี่น้อง มา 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 เนื้อเสืองามเลยพี่น้อง เสือกรอบ บายเข้าแล้วครับ โอ้ แจ่ว อีกจักโบกกันพี่น้อง โอ้ จวด โอ้ ตับชิ้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มาซดเบิ่งแล้วเนี่ย ซดคำใหญ่ๆ ไปเลย ขนาด ผักแพวครับ ผักขี้ริ้ว เนี่ยวันไหลพี่น้อง ตรงนี้มันกรอบนะครับ โอ้ เนื้อเสือครับ อันนี้เอาไปย่างแซ่บเลยครับ มันกรอบครับพี่น้อง มันกรอบๆ มา ซดตอนใหญ่ๆ นะครับ โอ้ย ครับ ตับ มาพี่น้อง เสือบางๆ ลงไป ซด ลองมันเป็นเนื้อครับ ตัวนี้ต้องย่างครับพี่น้อง โอ้ ซอยบางๆ ครับบัดนี้ มา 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 โอ้ มีแต่เสือเลยครับ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบนะครับ โอ้ โอ้ <coughs> ขออีกเบรกน้อยๆ ครับ โอ้ย คาว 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 คาวครับพี่น้อง เสือกรอบนี่แซ่บครับ <coughs> บางคนอะไรยำเนี่ยครับ โอ้ เหลือหลาย เนื้อเสืองาม เอาเยอะคำ เสือกรอบต้องเอาบางๆ ครับ ยำกรุบๆ เอามา ครับ หวานจ๊วยๆ โอ้ อิ่มครับพี่น้อง ออกครับนี่ โอ้ อิ่มครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ กินไม่เบิดครับพี่น้อง มา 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 มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง อายุ วรรณะ สุขะ พละครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ ที่ติดตามครับ